สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้กับนายกรัฐมนตรีนำคณะผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อที่จะเข้ารับพระราชทานต้นไม้มงคลเมื่อวันจันทร์ที่ 15 เมษายน ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เพื่อเชิญไปปลูกบนถนนเฉลิมพระเกียรติทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร และจังหวัดต่างๆในโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีการจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์ อิบวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งไม้มงคลพระราชทานที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานต้นรวงผึ้งอันเป็นต้นไม้มงคลประจำรัชกาลสำหรับแต่ละจังหวัดซึ่งในการจัดพิธีปลูกต้นไม้มงคลพระราชทานในวันจันทร์ที่ 29 เมษายนนั้นเป็นวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติและปลูกพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศบริเวณศาลากลางจังหวัดและในพื้นที่ที่เหมาะสมมีความสง่างามสมพระเกียรติและเอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตในระยะยาวต่อไป